เป็นทางด้านสุขสวัสดิ์ครับเริ่มเล่นบอลยิงมาลูกนี้ติดบล็อกยังแย่งกันอยู่ ผู้สินไม่ได้ว่าอะไรครับเล่นไปครับไม่มีเสียงสัญญาณนกหวีดนะ ในสนามที่สองครับก็เป็นประตูเลยครับเสมอที่สี่ต่อสี่โอ้โหคุณพิทักษ์ ตามกลับมาตีเสมอได้ครับที่สนามที่สอง แต่มาดูที่สนามที่หนึ่งตัดบอลมาครับสุขสวัสดิ์ ไหลขึ้นมาให้กองหน้ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับโดยหมายเลขยี่สิบสอง เอ็ม อาร์ ดี ครับลูกนี้หลุดมายิงเสาไกลครับเสียบเสาเข้าไป สนุกแล้วทั้งสองสนามในสนามที่สองก็เป็นชีวิตทางครับเมื่อกี้ตามตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่ สนุกเลยทีเดียวโอ้ลูกนี้สนามสองฟาวครับสกิดด้านหลัง ขอโทษกันด้วยนะครับขอโทษกันด้วยทำฟาวแล้วขอโทษกันนะครับคนไทยมีน้ำใจกันนะครับสนามหนึ่งลูกนี้ยิงติดบล็อกนิดนึงครับเข้ามือเจ้ารักครับผู้รักษาประตูของสุขสวัสดิ์ เปิดโตมาจะให้เจ้าเอ็มอีกแล้วลูกนี้เจ้าเอ็มโอ้โห ยิงจากด้านหลังมาเลยนะครับ เป็นมาครับที่ชัยมงคลที่หมายเลขสิบสี่ ออกมาให้เจ้าพัด เจ้าพัดออกไปให้บอย กลับมาลูกนี้แม่ลูกนี้โดนสกิดทิ้งไปครับไม่ถึงเจ้าเอกของชัยมงคล เอกขึ้นมาเจ้าหนอม หนอมไหลคืนกลับมาให้กับตันทีมยิงไกลลุกฉลับยังเข้ามือผู้รักษาตัวครับเจ้ารักของสุขสวัสดิ์ ออกเกียงยาวมาเจ้าเอ็มโดนติ้มทิ้งไปบอล ไหลมาที่พัดพัดซ้ายไหลมาอย่างติดกองหลังของสุขสวัสดิ์เกียรติทิ้งออกมา คู่ต่อไปนะที่สนามหนึ่งนะครับช้างหินกับสมศักดิ์อันตรายบางแพนะครับ ยิงไกลลูกนี้ติดบล็อกออกมายัง ไม่ทันนะออกไปแล้วลูกนี้สุขสวัสดิ์ มันชื่อเดียวกันเลยจริง มาที่ชัยมงคลครับชัยมงคลที่เจ้าบอยบอยไหลออกมาถนอมมาอยู่ด้านขวา ออกไปให้เอกจับบอลเอกดึงกลับมาเปิดฉลับมาลูกนี้ ยังเป็นบอลของชัยมงคล คืนมาให้เจ้าพัด พัดดึงกลับมาลูกนี้ คืนมาให้ผู้สาวประตูทางลูกนี้ผู้ถึงว่าออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่งของสุขสวัสดิ์ ลูกนี้ผู้สินก็ออกไปแล้วเช่นเดียวกันครับอ่า มันสายเส้นออกไปเป็นลูกทุ่งกับ เอาเป็นของชัยมงคลดึงกลับมาที่กัปตันทีม ไหลคืนกลับมาให้เจ้าพัดเจ้าพัด ไหลกลับมา จะยิงไม่ยิงครับออกยิงด้วยซ้ายเข้ามือแหมกระฉับนิดนึงครับเจ้าละ ก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับสำหรับชัยมงคลยังไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่เอาเปรียบทางด้านค่ายสุขสวัสดิ์นะครับได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นไปแล้วครับหนึ่ง ยิงมาลูกนี้เข้าสองเล่นเร็วมาโดนตัดมาได้ครับ ถือกันไปเจ้าเพชรเจ้าเพชรชุดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านบอย บอลอยู่ที่พัด พัทรพลเปิดมาด้านขวาให้ไปที่ยี่สิบสี่ยิงให้ฉลับโอ้โห ดีครับฉลับเจ้าเพชรแต่ไปโดนเสาออกจะเป็นลูกทุ่มของชัยมงคล ตั้งเล่นกันใหม่ครับเจ้าบอยเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ผ่าเสาออกหลังไปเช่นเดิม ดูผู้สาตัวนะผู้สินครับ ดูผู้สาตัวจังหวะนี้ครับเข่ากระแทกให้ดูนิดนึงครับ ตัวนี้ดูด้วยครับดู สนามที่สองนะครับ น้อง จีน่าจินนี่จีน่าฮะหรือจีน่าจินนี่วะ เจอกับบังโค จีพอร์ตนะฮะสองทีมนี้มาแล้วครับเปลี่ยนชื่อพร้อมแล้วสนามที่สองนะครับพร้อมจะจบกับสนามหนึ่งนะ น้องจีน่านะเมื่อกี้บอลมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งแมตช์นะฮะ มาดูที่สนามหนึ่งครับเป็นฟรีคิกของสุขสวัสดิ์ เป็นฟรีคิกของสุขสวัสดิ์ ปั่นฟรีคิกลูกนี้มุดไม่ถึงอ่ะช้าครับมุดช้าครับมุดเข้าหลังประตู ลงชนะชัยมงคลที่หมายเลขสิบสี่ลองดึงจังหวะให้บอลลูกนี้ไม่รู้กันครับลุกเข้าไปถึงครับเจ้าเพชรเจ้าเพชรมาให้อ้ำ อ้ำอ้ำรอมาสองโดนสกิดขวาครับลูกนี้ เจ้าเพชรมองหาเพื่อนอยู่แล้วนี้ ไหลไปทางด้านขวา เปิดมาให้เจ้าเอ็มพิงลูกนี้พิงอยู่กับเจ้าบอยลูกนี้ไม่ได้ครับเจ้าบอย ผู้สินบอกว่าเป็นลูกเตะคอร์เนอร์ของสุขสวัสดิ์ เป็น แต่มุมฮะของสุขสวัสดิ์ปล่อยมาให้เปิดเข้ามาสกิดทิ้งไว้เจ้าเอก ตามบอลมาได้ครับสุขสวัสดิ์ ทีนี้ ชัยมงคลตัดก็มามาที่ถนอมถนอมดึงบอลอยู่เข้าซ้ายเข้าโอ้โหลูกนี้โดนเสียบครับโดยหมายเลขสามใบเหลืองเลยครับหมายเลขสาม ลูกนี้เสียบหน้าแน่นอนครับเห็นเห็นครับไม่โดนบอลครับเสียบที่คนไปนะ สนามสองก็เป็นพื้นที่ของ แนวร่วม เอฟ ซี นะ เปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วย อยู่ที่สองสนามแต่เรามาดูที่สนามหนึ่งครับ ระยะได้ลุ้นเลยครับของชัยมงคล ยืนอยู่ที่บอลสามคน มาดูถึงส่งสัญญาณจอสัญญาณนกหวีดนะครับเนื่องจากมีใบเหลืองนะ ตั้งกำแพงก่อนนะครับ มาดูว่าลูกนี้ชัยมงคลจะทำได้ดีแค่ไหนนะ โอ้สิงห์ต่อครับ ยิงลูกนี้ตรงตัวเจ้ารักครับแม่เจ้ารักนี่ยืนไม่ถึงที่สุดเวลาลงเฉียงขึ้นมาเจ้าเอ็ม เจ้าเอ็มยิงไกลเลยครับลูกนี้ออกหลังไป มาที่ชัยมงคลที่พัฒ พัทรพล เปิดออกขวามาให้ถนอมถนอมเปิดยิงลูกนี้เจ้ารักปัดลูกนี้เข้าทางเรียบร้อยครับเจ้าเอกโอ้โหเก็บตกจากลูกปัดมาครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง เจ้ารักปัดได้ดีนะครับบอลมันไม่ออกครับมาเข้าทางเจ้าเอกครับ เลยยิงเข้าไปตรงนี้สบายๆครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง เล่นมาครับมาที่เจ้าเพชร เปิดโตมา จับส่งได้สวยหมายเลขสาม ไม่ได้ครับต้องกลับลงมาใหม่ มาที่จะเอามิโดเปิดมาให้เอ็ม เอ็มอาร์ดีกระโดดมาเอ็มเอ็มโดนเจ้าบอยแหมพี่ครับบอยนี่ไม่ยอมปล่อยเอ็มเลยครับกลับมาเอกตัดกลับมามาที่ โอ้ไหลมาที่สี่กลับมาเจ้าพัดดึงโอ้ลูกนี้ มาที่เอาเจ้าเอกโดนซ้ำมาไม่ฟาวด้วยครับมาแล้วครับเจ้าเอ็มเจ้าเอ็มกระชากไหลมาให้เพชรกลับมาเพชรไหลลูกนี้ไม่ดีครับเบาเงินมาอีกแล้วเพชรเจ้าเพชรก็สวนเลยเดียวพัทรพลไหลไปเอกเอกเข้าไม่ได้ครับลูกนี้โดนตัดกลับมาเจ้าโดนกระแทกฟาวครับลูกนี้ ไปเหลืองครับโดนแน่นอนครับเจ้าเอกหมายเลขที่เจ็ดของชัยมงคล กระแทกเข้าไปลูกนี้ตัดเกมครับ เรามีผู้สินอยู่แล้วครับในจังหวะตัดเกมครับรู้จักกันอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับขอโทษกัน ลงขึ้นมา เปิดกลับมาลูกนี้โอ้ยฟาวครับเจ้าพัด ระวังกันด้วยนะครับมีการเปลี่ยนตัวไปเลยครับชัยมงคล เอาหมายเลขยี่สิบสี่ออกและส่ง โตโต้มานะ เออโต้นะผมว่าดูดูแล้ว ตัวจี๊ดเลยนะโตโต้เนี่ย โอ้ลูกนี้งัดบอลเขาอยู่ยังโอ้ยฟาวครับเปิดตุ่มเข้ามาครับเจ้าเอ็ม เนี่ยหมายเลขแปดของชัยมงคลจับตาดีนะขนาดขาเจ็บมันยังทำตรงนี้ได้ทั้งวันนะหมายเลขแปดนะ มาที่เอกยิงเลยครับลูกนี้ไม่กลับครับบอลมาอยู่ที่ เจ้าเพชรโดนไถจากข้างหลัง ระวังด้วยครับระวังด้วยนะครับด้านหลังนะสิบเจ็ดต้องโดนตัวแล้วทำฟาวล์ไปติดกันให้โดนใบเหลืองไปแล้วนะพระเอกนะ ด้านหลังเราถ้าอีกทีนึงโดนเหลืองแดงแน่นอนนะครับเราเตือนแล้วนะครับต้องระวังตัวด้วยนะครับ กรรมการเราไม่มีเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับ มาที่เจ้าเพชรเจ้าเพชรโยกมาลูกนี้ข้ามคานออกไป มีการเปลี่ยนตัวครับชัยมงคล เอาเจ้าเอกเราครับและส่ง เจ้า ฮัลโหลสนามสองจบลงแล้วสกอร์อะไรครับเกม โลโลโล การ์ดอยู่ไหนการ์ดเอาฐานที่ฐานไม้ด้วยนะน้องฐานไม้อยู่ไหนครับ นะฮะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เกมจบแล้วนะครับนะเราคุยกันประจำนะฮะนะในเกมนะครับเกมเราจบแล้วนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ฟังฟังคุณลุงวิทย์ด้วยนะครับถ้าใครไม่ฟังคุณลุงนะฮะเราไม่ให้เล่นนะครับถ้ามีปัญหานะครับ เราให้ถอนทีมเลยนะครับ นะฮะฟังคุณลุงเลยนะฮะถ้ามีปัญหานะครับมีปัญหานะครับคุณลุงบอกว่าให้ถอนทีมเลยนะครับถ้ามีปัญหานะครับ ตัดสินในเกมจบไปแล้วนะครับ นะ โอ้ตรงนี้สนามหนึ่งถนอมหนึ่งเช็ดทิ้งไว้ได้ครับเป็นลูก เตะมุมของ สุขสวัสดิ์ มาที่สนามหนึ่งจะอุ้มไหลไว้กับพัดพัดกลับมาที่โจ้ ไหลมาทางด้านขวา จะเกิดแล้วถ้าให้น้องน้องหักกลับมาไม่ได้ครับโดนตะพุตัดไว้ ครับคืนให้กับ กันครับ
ฮัลโหลฮะผ่านหมดฮะ อ่าโดนเจ้าบอยดักก็ได้จ่ายมาข้างหน้าวัด น้อง กดออน เร็วเลย โอ้ระวังฮะสกอร์หนามหนึ่งครับเป็นไงฮะอาจารย์หนึ่งครับอาจารย์หนึ่งครับ โอ้เป็น ทางด้านชัยมงคลนะนำสุขสวัสดิ์อยู่สองประตูหนึ่งนะ อ่ะอ่ะ มา วัดสกอร์ มาตรงกลางอ้าวโอ้โหนี่ฮะดูฮะใครเอามันไปเล่นเซนเตอร์ฮะ มา คืนมานี่ฮะกองหน้าไปเล่นเซนเตอร์ยิงโอ้โหบอลสายสายอ้ำปีโดอ้ำเรียบร้อยโอ้โหจุดโทษนะ โอ้โห บอกแล้วเอามันไปเล่นตำแหน่งผิดนะ มันดูดู ดูลิเวอร์พูลเยอะ โอ้โหยังไงผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับ จุดโทษ ผู้สังหารนะ รัชกร คุณ จีนเรียบร้อยนะตีเสมอสองประตูต่อสองฮะ สามสองฮะแหมใครบอกกูสองหนึ่งวะ ไอ้เหี้ยเจม สามสองฮะ ยกออกมา บอลออกข้างไปแล้วครับ เป็นทางด้านสุขสวัสดิ์ทอดมันระเบิดแล้วได้ทุ่ม ทุ่มมา เอาโบ มาทางด้านขวาสิบสี่ ดึงสิบสี่ กังวลอยู่จ่ายมาปล่อยหลอกลูกนี้โอ้โห ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะเป็นลูกทุ่มนะของด้านสุขสวัสดิ์นะ ทุ่ม มา เอ็ม เอ็มจ่ายไม่ผ่านบอยโอ้โหดึงลูกนี้สวยเนี่ยบอยสับจ่ายมาที่โบโบ โบจ่ายย้อนกลับมาอุ้มเสียบอลอุ้มโดนตัดไม่ได้สุขสวัสดิ์ยกขึ้นหน้ามา เพชร ระวังฮะระวัง ออกมาทางด้านขวา พิพัฒน์ พิพัฒน์ มาที่บอย บอยมาที่หมายเลขสี่ครับพี่หนอม เปิดไปที่เจ้าอุ้มอุ้ม คืนมาที่บอย มาที่พี่หนอม มาที่พัฒน์ตรงกลาง พิพัฒน์จ่ายออกมาด้านขวาหมายเลขสี่สิบสี่คืนมาที่พี่หนอม แหมต้องช่วยกันหน่อยนะสุขสวัสดิ์นะผู้เล่นน้อยกว่า พัฒน์มาจ่ายโก้เบิ้ลคืนมาพิพัฒน์ไขว้มาลูกนี้วิ่งมากดโอ้โหแต่ประตูยังปัดไว้ได้ เล่นออกมาด้านขวาโดนบีบ โยกมารัชกรรัชกรดึงคืนมาอ้ำมิโดยกบอลขึ้นหน้ามาไม่มีใครฮะปล่อยบอลออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะของทางด้าน ชัยมงคล ขอบคุณครับ เป็นสั้นๆมาที่หมายเลขสี่ โยนมาอุ้มเอาบอลลง ทำตรงกลางโบโบสับบอลไม่ดีโดนเจ้าอ้ำตัดไปได้อ้ำโอ้โหทำบอลออกข้างไปฮะ
ไปบอลครับไปบอลไปบอล
ระวังกัน โยนมาโบเอาบอลลง โบจ่ายไม่ผ่านโดนเจ้าเพชรตัดไปได้ฮะมา โอ้จ่ายบอลเสียไปเองฮะแล้วปล่อยบอลออกข้างไปฮะเป็นลูกทุ่มของ Thaimongkol ระวังกันนะ ฟามาโมงเช็ดมาเอ็มอารีเอ็ม ไหลมา ยิงติดบล็อก คืนมาตั้งใหม่ที่เจ้าอ้ำ อ้ำล็อก จ่ายมาตรงกลางเพชรเพชร โยนมาเข้ามือผู้รักษาประตู
ดีมากแชมป์ดีมากช้าเลย ไม่เมื่อกี้พี่แชมป์วิ่งมาแล้วมันปล่อยแล้วไม่ได้
บอย บางโค้งครับมาหรือยังฮะ มาแล้วฮะนี่ฮะเสื้อสีดำครับมาแล้วฮะ นักกีฬาบางโคกหนึ่งนะครับ
ไม่ผลักกันนะครับน้องเยี่ยมเลย
มา จ่ายเอ็มสุดเส้นปาดเข้ามาแม่มันเบาไว้ฮะ เข้ามือสามตู้เล่นออกมาทางด้านขวาหมายเลขสี่กัปตันทีมกับปิตันจ่ายมาพิพัฒน์ปาดมายิงเรียบร้อยฮะ สี่ประตูต่อสองฮะ โอ้โห ต้องเห็นใจฮะสวัสดิ์ฮะมีผู้เล่นแค่หกคนนะเล่นมาทั้งเกมฮะ